วันที่ 26 เมษายน 2567 พลเอกทรงวิทย์ หนุนภักดี ผู้บัญชาการทหารสูงสุด ได้เดินทางไปเยี่ยมเยียนให้กำลังใจและตรวจความพร้อมในการรับทหารใหม่ ผลัดที่ 1 ประจำปี 2567 ในส่วนของกองบัญชาการกองทัพไทย ซึ่งรับผิดชอบโดยกองพันทหารสื่อสารกองบัญชาการกองทัพไทย กรมการสื่อสารทหาร และกองพันระวังป้องกัน สำนักกองบัญชาการกองบัญชาการกองทัพไทย พร้อมทั้งได้รับฟังการบรรยายของหน่วยฝึกทหารใหม่ ในเรื่องการจัดหน่วยฝึกทหารใหม่และมาตรการความปลอดภัยในการฝึก โดยผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้เน้นย้ำให้จัดการฝึกให้เหมาะสมกับสภาพอากาศในปัจจุบัน พร้อมทั้งความพร้อมของครูฝึกทหารใหม่ในการรับมือกับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในช่วงการฝึก และรู้จักขั้นตอนวิธีการที่ถูกต้องในการปฐมพยาบาล โดยเฉพาะโรคลมร้อนหรือโรคฮีทสโตรก เนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนมากกว่า 40 องศาเซลเซียส หมั่นสังเกตทหารใหม่ที่รับผิดชอบ รู้จักพื้นฐานด้านร่างกายและจิตใจของแต่ละคน สร้างบรรยากาศในหน่วยให้มีความสุข เป็นที่ปรึกษารับฟังและให้คำแนะนำในด้านต่างๆ เพื่อช่วยลดภาวะความเครียดของทหารใหม่ นอกจากนี้ผู้บัญชาการทหารสูงสุดยังได้ตรวจเยี่ยมอาคารสถานที่รับทหารใหม่ และปรับสภาพโรงนอนให้อากาศถ่ายเทได้สะดวก สอดคล้องกับสภาพอากาศในปัจจุบัน ตลอดจนโรงเลี้ยง พื้นที่และอาคารสำหรับฝึกทหารใหม่ โดยได้เน้นย้ำในเรื่องการดูแลสุขอนามัย ความสะอาดและโภชนาการที่ดี เพื่อให้ทหารใหม่ทุกนาย มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง สมบูรณ์ เป็นน้องคนเล็กของกองทัพที่มีความเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี ทั้งร่างกายและจิตใจ มีระเบียบวินัย เพื่อพร้อมเป็นทหารต้นแบบในอนาคตต่อไป